<coughs> ลบมาหลังตีไก่กั้นแหละตีจ้องแหละตีจ้ามแหละลบบานเมียพี่หนังหนังคอย ลบบานเมาเปล็ดเปล็ด คู่เมียแล้วมาถึง เปิดดูดิ อย่างนี้แมวนอนเรือไม่ทันกำเลย ไก่กันเวลยังไม่กำตีเลยอะ แล้วคอยอยู่แต่เมียก็มาตายโหงเลย เมียเราอย่าเล่นนะคุยคุยกล้าจะแบบเรา แต่งเมียเพื่อนก็ อันแหละรู้กันตัวเต่าที่ท่านรู้รู้เรื่องเป็น ทำรองแม่ว่าอย่ารองแต่ลูกปล่อยนอนก็แหน่งกึบ แม่ว่าอย่าเล่นแต่นั้นยนลุงนุ้ยก็ไม่เล่นเลย ลูกเราปี้ก็เหยียดแม่มันลูกปลาโดตัวตาดำปลายังไม่รู้จักคน เอ๊ะลูกเรา ลูกเราแต่เราว่าอย่าจนที่คุยนอนตักเดียวดิเหยียบเป๊ก ให้พอรับนิดที่เหยียดแม่เนี่ยจ้องเส้นจอน อะไรไม่รู้อย่างวง ยิงใกล้เหยียดแม่มึงจะมากูปลัดเรื่นเลยกูกูกูแตกปลัดเรื่นเลย กูไปนั่งรอใกล้อยู่กลางกอกไว้กูนั่งปิดตู้ว่าจ้ะกูโตใกล้เออใกล้คนจนโลกก็ไม่ปราณี เหมือนนอนใกล้รอกันรู้ว่ายิงไงเลย ชาติกูบาท แม่ราชาวันนี้เธออยู่บ้านนะพี่ไปไหนจ๊ะ กระแสรับสั่งให้เข้าเฝ้า กระแสรับสั่งให้เข้าเฝ้าจ้ะ พี่รองคะครับผม ถ้าเด็ดพ่อเด็ดแม่พี่ว่ายังไงพี่อยู่ในราชวังฉันก็ได้นะคะ ลูกคนเดียวที่ราเลี้ยงได้เธออย่าพูดแบบนี้ล่ะพี่รักเธอนะพี่รักลูกนะ เป็นตายได้ดียังไงพี่จะไม่จากเธอและลูกอย่างเด็ดขาด น้องสงสารพี่ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเธออยู่บ้าน <coughs> ตอนบ่ายนี้พี่จะกลับแล้วก็ตอนเย็นมากินข้าวพร้อมกันนะค่ะ ลูกแดงอยู่บ้านกับแม่อย่าดื้ออย่าร้องไห้นะและพ่อจะซื้อขนมมาฝากพ่อไปนะ ไปแดงนุ้ยไปในวังกัน บำลาลองไรล่ะ นุ้ยจะไปในวังเลยนะครับอย่าช้านะครับไข่แดง อยู่บ้านนะแม่อย่าร้องอย่ากวนลงนะ นี่ลุงนุ้ยไปในวังกับพ่อไม่ละกล้ากลับลุงนุ้ยเจอนั้นบอกว่า มี มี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 นะไปแล้ว ผมลาน้องเลยแล้ว พี่ไปในวังเหรอครับ ตอนเย็นกลับนะ ครับกลับมากินข้าวพร้อมกันครับ เออตอนเย็นน้องแกงกี่ดีไหม แกงให้ค่ะครับเพราะไม่เจอลูกโตลูกเนียงมา แล้วก็เจอลูกเรียงยอดจะอมมาเนาะขี้เดนั่งยูน เอามิ้นตักปีพบเลย เออใครแดงอยู่บ้านแม่อย่ารองอย่ากวนหลงนะนี่ลุงเถงไปในวังในวังแล้วลุงเถงก็กลับกลับมาทางลาด ลุงเถงไอ้จือนำแก้งเจียนมาควักสักช่องพวง พวงบาทไปฮะ <coughs> น้องนาราจอมรุยรันบานจุมาบานจามไว้นี่ไม่ไปได้นะ จะนรงประจำนำยอตามมากราบการบิดาหน้าบัลลังก์ ถึงบัลลังก์แล้วบังคมบิดาบิดูแล ถึงบัลลังก์บังก็ไม่ดูแลแรงแน่กับพ่อแม่ตามกระแสรับสั่ง ถวายบังคมมาเด็ดพ่อมาแล้วเหรอลูกมาแล้วครับถวายบังคมก็เด็ดแม่มาแล้วเหรอลูกมาแล้วครับ อืมถวายบังคมไปยังไง สวัสดีชื่ออะไรอะเราอะ โน่นอยไปยังไง สวัสดีโน่นอยไปยังไง เอ่อถวายบังคมไปยังไงพระแม่เจ้าไปยังไง สวัสดีนะคะหนูนุ้ยนะคะไปยังไง มึงพูดมันกูไอ้เรื่อง เรื่องกับเจ้าเมือง กูเล่งไปยังไงไม่ใช่เล่งผมเล่งครับ กูรู้ปักร้อนกูอยู่ประยากรุงจีนอยู่ นายก็หลังชื่ออะไรอ่ะเออเตียงไปยากาก็อ้าว ไปยากาเชื่อไอ้เจ้าเขาเออใจเตียงเชื่อ เตียงไปยากาอันตรบอลนี่ทีนี้เป็นหมูตั้งเลย ชื่อเต้งเหรอไปยากา พูดตามสบายนะเท่งนะสวัสดีค่ะเออไปยากาไปยากา ไว้ไล่หลังไป เด็ดพ่อเด็ดแม่ครับการที่เด็ดพ่อเด็ดแม่มีกระแสสั่งลุกขึ้นมากว้านวันนี้เด็ดพ่อมีเรื่องอะไรไม่ทราบ <coughs> เออนี่นรงค์ พ่อนี่พยายามทุกๆวิถีทางลูก ที่จะแยกลูกกับนาราแต่ว่าแยกไม่ได้เด็ดพ่ออย่าแยกเลยครับ เราแยกไม่ได้ดอกแผ่นเราสัญญากันแล้วว่าแผ่นดินใดที่มีเธอจะต้องมีผมและแผ่นดินใดที่ไม่มีเธอก็จะไม่มีผมอยู่ด้วย ใช่พ่อไม่แยกแล้ว วันนี้พ่อตัดสินใจรับสั่งลูกขึ้นมาคว้าเพื่อจะบอกกับลูกว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพ่อจะขอต้อนรับนาราไว้ในฐานะศรีสะใภ้ ก็นับว่ามันเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้าเหนือกระหม่อมทีเดียวครับเด็ดพ่อ ใช่ แต่พ่อยังจนปัญญาอย่างเดียวว่าพ่อไม่สามารถจะราชาภิเษกลูกรับรับราชการแผ่นดินได้ เหตุผลนะ เหตุผลก็คือลูกยังไม่ได้บวช พ่ออยากจะขอร้องลูกไปบวชไปเรียนซะก่อนบวชเรียนเรียบร้อยแล้วกลับคืนมาพ่อจะจัดการราชาภิเษก ให้ลูกรับราชการแผ่นดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับนาราก็ต่อไป เด็ดพ่ออยากลูกไปบวชเมื่อไหร่วันนี้และเดี๋ยวนี้ แต่ลูกไปก็ได้นะไม่ไปก็ได้ไม่บังคับไม่ขู่เข็น แต่การที่ลูกจะไปบวชนี่พ่อขอร้องลูกอย่างเดียวว่าลูกจะบอกให้นาราก็รู้ไม่ได้อย่างเด็ดขาด ถ้านารารู้นาราจะคัดค้านไม่ยอมให้เธอไปบวชเพราะหล่อนวิตกว่าครอบครัวจะลำบากแน่นอนครับเด็ดพ่อ ถ้าผมไม่บอกให้เธอรู้และผมไม่ได้เตรียมอะไรไว้กับเธอและครอบครัวผมแย่แน่ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาหรอก หลังจากพ่อลูกบวชเรียนเรียบร้อยแล้วพ่อจะจัดวอช่อคว้าไปรับนารากับลูกก็ไปอยู่ในรั้ววังที่ก็บทปัญหานี่ ก็นับว่ามันเป็นพระพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้าล้นกระหม่อมครับเด็จพ่อใช่ ลูกเธอก็หลานพ่อ เมียเธอก็สะพายพ่อ อันผมผมฝากลูกฝากเมียด้วยไม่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 ต้องเป็นห่วงลูกเอ้ย เท่งนุ้ยเตรียมตัวไปไปบวชกับผมนะ นั่นเองเราก็ไปบวชกับคนนี้ หลวงปู่ใจเราก็แล้วเอ่อ <coughs> ถ้าว่า ขึ้นมาเป็นหลวงปู่ใจในพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ คนที่ได้บวชก็ถือว่าเป็นคนทุกข์ คนที่ไม่บวชก็ถือว่าเป็นคนดิบ ถ้าว่าไม่เปล่าบวชแต่ว่าเรามก ทุกข์มา ทุกข์กับแต่ว่าว่ามัน คือคนที่ไม่ได้บวชนั้น เพื่อนก็ไม่ค่อยเกรงใจ อย่ากี้ออก อย่าแม่อุบองล่าโมดบวช คนกล้วยไต่โอ้ มึงโรไปเอาอุบองล่าไม่อ่อนบวชแล้วเคยอ่อนอยากเด่นบองล่าตนบองล่าก็อยากไอ้บองล่าไป หัวหัวอย่าอ่อนบวชอยู่ในรูมึงโตลวงไว้หัว ก็ไต่โอ่งแล้วอย่าบวชตีก็ได้ ก็ไม่ได้เล่นกับคนบ้าน อันมาสู่การนี้กลับเท้าลาแล้วครับเด็กพ่อไปลูกโชคดีรีบไปรีบกลับมาโดยสวัสดิภาพครับผม ผมถือโอกาสนี้กราบเท้าลาเสด็จแม่ไปบวชนะแม่ โชคดีลูกรีบไปรีบกลับมาโดยสวัสดิภาพผมฝากเมียและลูกด้วยนะแม่นะฝากพ่อตัวและฝากใครกี่คนนะ ไปได้ไหม เออกล่าวกันที่โอกาสนี้ กราบแต่ว่าเป็นผมลาไปบวชไป นายนุ้ยจะไปบวชก็ด้วยเหรอไปยังไงวันก่อนเคยบวชแล้วยังยังไปยังไงไปบวชนะไปยังไง กล่าวตือกันนี้ครับ ถวายบังคมลาเสด็จแม่ นายนุ้ยจะไปบวชกับเขาด้วยเหรอคะอืมไปยังไง แล้วว่าไงแล้วคะนายนุ้ยเงินทองที่จะซื้อสบงจีวรมีแล้วยังนะคะ ไม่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 ต้องรบกวนกับตอนนี้อย่างเรื่องอื่นอยู่เจ็ดแปดพันเนี่ย โชคดีค่ะอืมถวายบังคมลาไป กูเหลือเกลียดไอ้เหยียดแม่ไอ้ขี้รายทำมี ไม่ต้องรบกวนเลือเจ็ดแปดพันพันกูเหยียดแม่ตรงไหน เดี๋ยวเดินเกี่ยวลิ้นอยู่แล้วเหยียดแม่ กูไม้กูมาลุกไหม <coughs> จะเมื่อง่ายกูเอาแล้วจะเมื่อก็พิมพ์เบียร์ได้เองเนี่ยเราไปบวชหลวงก็นี่แหละขี้เบิ้ลขี้แท้ก็ไอ้ไปกูเอาเบียร์ดูกูมาลุกไหม เออกล่าวกระทืบกันนี้กล่าวต่อไหว้มึงกุมลาไปไปบวชไป นายเท่งจะไปบวชด้วยเหรอไปยังไง วันก่อนเคยบวชแล้วยังบวชจริงแล้วครับแต่ว่าไม่ถึงน้ำพึ่ง บวชอะไรบวชร่วมมันเหรอ ทีนี้ไปบวชถึงน้ำตาลนะไปยังไง โชคดีไปยังไง <coughs> ลาคุณแม่ นายเท่งอย่าไปบวชด้วยเลยคะ ไปยังไงโชคดีค่ะ ไม่นึกเรื่องเบี้ย ไปนึกให้คนเปรตอะไรไม่เอาด้วย ผมตู้กันนี่ลาเอาลาเกี่ยวแล้วนายเท่ง ไปสิ ไม่นึกเลยอย่างเบี้ยอย่างนั้น ผมลาลากี่หนน่ะ ตู้มันไปคะอืม นายเท่งอย่าขอเงินมั่งกับมังคะโอ้นายเท่งเดี๋ยวขอโทษนะไปยังไง เอาเงินเอาทองติดตัวไปมั่งเหรอไปยังไง พนางไปเอาเงินไหมนายเท่งก็หน่อยสิ นายเท่งคะ ครับ เสียใจด้วยค่ะ ว่าเรือ วันนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอคะ ธนาคารปิดค่ะ แบบติ้มไม่ได้ ฉันไม่มี เอ ที เอ็ม นี่คะ ก็ผมก็ไปแต่เช้า ในช่วงเข้าพรรษานี้ธนาคารปิดตั้งสามวันค่ะ โอ้มาคัดไอ้โอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะนายเท่งจะคิดได้แล้ว ครับ นายนุ้ยก็มีเงินอยู่แล้วแปดพัน นายเท่งไปขอยืมเขาสามพันก่อนนะคะ กลับมาจะจะจ่ายคืนนะกลับก็ขอบใจแหละไอ้หนุ่ยก็ไม่บาทเดียว เจ้าเวียงวงจงปักพำนักรัง เจ้าก็จะก็เดินทางกระทุกกลางดงนะ หลังจากลูกใจได้ออกนอกป่าราพระราชาจัดเรียกพรายนายข้าไทย ออดรอบุญเสนีมานี่ก่อนละ ทหารพูนพระเจ้ากัน กระท่อมน้อยปลายนาของนรงนราในแกรู้แข่งไหมรู้แข่งดีพระเจ้ากัน นำเราไปเดี๋ยวนี้ เราจะไปเดรเทศนารายจากในดินแดนนี้ไปซะ เชิญพระองค์เด็ดได้เลยเราจะนำพระองค์ไปเดี๋ยวนี้นำไปสิไปยังไง ปัญญาตาแก้ป่ามาจากพระเจ้าของสมความตามกาพระตานา การบุญประจำนำตามมา ไปบ้านเจ้าเจ้านารา ก็เพื่อจะได้ได้ยา พี่ พี่ นี่ไงลูกอย่าร้องไห้พี่อย่าร้องลูก ดื่มนมแม่ดิจ้ะ แล้วก็อย่าร้องไห้ พ่อของลูกอย่าลืมแม่ลืมลูกแล้ว เมื่อไปวังบอกไว้ตอนบ่ายกลับ เมียทุกทับเหลียวแลจะแหงหา คอยทั้งเช้าเฝ้าทั้งเย็นไม่เห็นมาพระดาลืมแล้วหรือพันปี ถึงไม่ชั่วก็ชั่วมาผัวนาย ควรหรือชายจะมาตัดสลัดหนีคิดถึงกายใจประทองมองอินทรีย์ท้องมือตีโยกตูมฟูมน้ำตา โอ้ผัวน้อยกลอยสวัสดของเมียเอ๋ย พ่อไม่เคยห่างเหเสดหา มานอนหออยู่น้องหลายเวลาพ่อเคยพาเมียพูดพิไลวอน นั่นนี่สีซิกสัพยอกยาวยอกดังจะกลืนไปไกลหมอน แขนซ้ายพ่อเคยทอดเมียหนุนนอนยามร้อนเมียช่วยพัดกระพือลม ไปวังบอกว่าตอนบ่ายกลับ สามวันแล้ว ผัวยังไม่โผล่หน้ามา นางเมียไม่มีอะไรดีไปกว่าร้องไห้ ทีนี้เราทำยังไงต่อไปติดตามอีกครับผู้ชม กล่าวแม่ไม้ที่ได้ปัว มานา กล่าวแม่ไม้ที่ได้ปัวขึ้นมาว่าแรงนางแจงใจใหญ่ ยามน้องอาไม้ ปัว วันก่อนก่อนแกนอนแนบนะอยู่แนบตัววันนี้ปัวก็มาติง น้องยิ่งไป แรกไปวังบอกไว้ตอนใบกลับเมียตุกตับคอยตา ว่าผัวจะมาเมื่อไร ปีตัดบัวเมียเลือไม่ได้เยอะๆมาตัดใจเที่ยงให้เกิดปีรองอา สวัสดีเลย แรกการใจสัญญาว่าเมียนางรักต้องเป็นเต้าแรง ไปเจอแล้วนางเอ้ย แรกขึ้นตอนเป็นไม้ปลายเป็นเตยใจกูเจยพี่เป็นห่วง ปล่อยให้เมียพี่ร่วงโรย หัวแจกไปเมียเจ้าใจเอาหนักหนาวหนักหน้าจะเหมือนมาลาแกถูกแรงเพื่อนยิ่งเออ ยอมใจเอาเอง